เคยไหมครับ โฆษณาดูดีมาก แต่ใช้จริงกลับไม่เป็นแบบนั้น
พี่ครับพี่ครับเราซื้อเครื่องกรองน้ำครับ
นะ นี่ครับทางนี้ครับ
อืมเครื่องกรองน้ำกรองในทุกสารพิษ น้ำสะอาดร้อยเปอร์เซ็นต์ดื่มได้ทันทีนี่น่าสนใจว่ะ
โอ้ไม่ต้องห่วงเลยครับ อันนี้กรองได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ สะอาดแน่นอนแน่นอนครับไว้เลยเป็นเครื่องเนี้ยเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยนะครับ
อืม
โอ้กูว่ามันก็ฟังดูดีนะเว้ย แต่ว่ามันก็ดูเวอร์ไปนิดนึงว่ะ ลองคิดดูดีๆก่อนนะเว้ย
อืมแต่มันดีขนาดเนี้ย ผมผมซื้อครับพี่
น้ำมันยังตกตะกอนอยู่เลยนี่หว่า ไม่เห็นเหมือนที่โฆษณาไว้เลย
เฮ้ยเฮีย
ขอเงินคืนได้ไหมเฮีย
ว่าไงน้อง
เครื่องกรองน้ำที่ซื้อไปไหนบอกกรองทุกสารพิษไงแม่งตะกอนเต็มน้ำเลยเฮีย
เฮียหลอกพวกผมแล้ว
เอ้ยน้องอย่างนี้ไม่ได้ ถ้าซื้อสินค้าไปแล้วทางร้านไม่รับคืน
เฮ้ย เงินผมนะเฮีย
โอ้ ไม่เอางี้ดิเฮีย
ไม่ได้ไม่ได้กลับไปเลย
โอ้อะไรเนี่ย
ผมขออนุญาตทุกคนนะครับผมขออนุญาตครับ
ครับพี่ ครับ
ตามพรบคุ้มครองผู้บริโภค พศ 2522 นะครับผม
ไหนครับ
ตามมาตรา 22 นะครับ ดูนะครับ ห้ามโฆษณาที่เป็นเท็จหรือเกินจริงนะครับผม ผู้บริโภคมีสิทธิที่จะร้องเรียน และร้านค้าต้องรับผิดชอบตามที่โฆษณาเอาไว้นะครับ
ผู้บริโภคควรตรวจสอบสินค้าให้ถูกต้องและรู้สิทธิของตัวเองตามกฎหมาย เพื่อความเป็นธรรมและไม่ให้ถูกเอาเปรียบ。